เคโอเค
เออบัดนี้ไผสิสร้างถนนหนทางนี้ซอยหลวงพ่อของเฮาเชิญในตัวละแม่ผู้ละเล็กละน้อยมาท่านเข้าศาสนานะผมยาวลูกหยีรับแม่ป้าคนหนึ่งก็คือกันพี่ชูสีเด้อครับให้จื้อจำเอาไว้ นะผมสิไปแล้วพี่สีเอ้ยเขาสิทา
บอกยังขาดอยู่สิบห้าล้านยังไม่ครบอ่ะ
ปัจจัยเฮานี่ขาดอยู่สิบห้าล้านนะ
อ่าได้แล้วสิบล้าน
สิบล้านผมเอาอีก
เออยังขาดอีกห้าล้าน
เออหลังจากฟังผมแหล่แล้วกสิครบพอดีเนาะแม่ใหญ่
อืม
หลวงพ่อโอ้หลวงปู่เนาะ
เออหลวงหลวงปู่แก่ไปหลวงตา
หลวง เออหลวง หลวงตาสินทรัพย์
เออ
เออโอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
ว่ามันไปไปเดี๋ยวตกเครื่องไปสาธุสาธุยาลูกหยีโอเคโอเคเออโอเค สาธุครับก็ เจอ น้อง <coughs> นะครับถือว่าเป็นตลกรุ่นน้อง